สลามยามเช้านะครับทุกคนก็พามาดูนะครับทุกคนว่า ฝนตกบ่อยๆนะครับแล้วก็มีแดดออกนะครับทุกคน ผลที่ได้ของต้นทุเรียนนะครับเป็นอย่างไรนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าเรามีการให้ปุ๋ยนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ผลที่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีฝนตกบ่อยๆนั้นนั่นก็คือ เรื่องของการแตกยอดนะครับที่ ค่อนข้างจะบ่อยค่อนข้างจะถี่หน่อยนะทุกคนเพราะว่า เรื่องของไนโตรเจนนะครับในอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับทำให้ ทุเรียนนะครับนำมาใช้นะครับสร้างใบนะครับใบเขียวเข้มเลยนะครับทุกคนแล้วก็ มีการแตก ยอดแตกใบอยู่ตลอดนะครับทุกคนนั่นก็คือ ฝนตกนะครับ ทำไมถึงทำให้ ใบเขียวนะครับใบเข้มนะครับเพราะว่า นะครับฝนตกมาก็พืชนะครับก็จะนำไนโตรเจนนะครับที่มีอยู่ในฝนนะครับ ในน้ำฝนนะครับนำมาใช้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งหลายๆต้นนะครับช่วงนี้นะครับก็ แตกยอดแตกใบค่อนข้างจะสวยงามนะทุกคน ไม่ใช่เฉพาะ ต้นทุเรียนอย่างเดียวนะครับทุกคน หญ้าด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นทุเรียนเขียวนะครับหญ้าก็เขียวด้วยนะครับทุกคนนี้ ก็ แตกยอดนะครับใบใหม่ออกมานะครับแล้วก็ ฐานใบก็ค่อนข้างใหญ่ๆนะทุกคนนี่ นี่ก็น้ำฝนก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ปุ๋ยของเรานะครับ นี่นะครับไม่ต้องให้น้ำนะครับ ดีงามนะทุกคนนี้ก็นะครับ ได้ปุ๋ยนะครับได้น้ำฝนนะครับก็ นี่นะใบค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคน ก็นี่นะครับฤดูฝนนะครับ แล้วก็มีฝนตกออกมาฝนตก มานะครับก็จะทำให้ ยอดไหลได้ง่ายนะทุกคน นี่นะครับทุกคนก็กำลัง บางต้นก็กำลัง ตั้งปลีนะครับ ตั้งเขี้ยวออกมาแล้วนะครับทุกคน เกือบทุกต้นนะครับทุกคนก็มีการแตกยอดแตกใบค่อนข้างจะ เยอะนะครับพอสมควรนะครับช่วงนี้นะครับฤดูฝนนะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ เราจะต้องระวังนะครับเรื่อง ในฤดูฝนนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่มาพร้อมกับความชื้นนะครับสิ่งที่มาพร้อมกับ ฝนนะครับที่ตกสะสมเป็นเวลา หลายวันนะครับนั่นก็คือ เชื้อรานะครับทุกคนก็ ป้องกันเชื้อราด้วยนะครับทุกคนก็ ที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็เชื้อรานะครับทุกคน ก็ขอบคุณครับ